อย่างแรกเรื่องของบริษัทนะครับ อย่างที่ 2 เรื่องของเงินทุน อย่างที่ 3 ก็คือเรื่องของอนาคตละครับ ทีเนี้ยการที่มาทำงานตรงเนี้ยผมมองว่ามันเป็นข้อดีนะครับ เพราะว่างานด้านโลจิสติกอ่ะมันเป็นเส้นเลือดของประเทศครับ หมายความว่าไม่ว่าประเทศเราจะเจอวิกฤตอะไรก็ตามอ่ะโลจิสติกจะค่อยๆดำเนินไปได้ตลอดครับคุณลองสังเกตดูนะครับว่าตอนที่ประเทศเราเจอโควิดแรกๆอ่ะโลจิสติกนะครับเป็นธุรกิจหนึ่งใช้คำอย่างนี้ดีกว่า เพราะว่าประเทศปิดนะครับแต่โลจิสติกอ่ะยังดำเนินงานได้อยู่ หมายความว่าเวลาที่เขาล็อกประเทศอะไรเงี้ยโลจิสติกก็ยังทำงานต่อนะครับ เพราะว่าคุณอย่าลืมว่าเวลาที่ตลาดขายของไม่ได้อะไรขายของไม่ได้ คนไปไหนมาไหนไม่ได้ แต่ของออนไลน์เขาก็ซื้อได้ถูกไหมครับ ของออนไลน์ซื้อได้เราก็ต้องไปส่งได้ จะเห็นว่ามีธุรกิจพวก Shopee Lazada อะไรพวกนี้ก็ยังจะดีอยู่ ส่วน DHL ก็รับงานมาจากพวกนี้แหละครับ พวกแอปพวกนี้แหละ แล้วก็ข้ามประเทศด้วยพวก Alibaba อะไรเงี้ยก็ส่งผ่าน DHL ทีนี้ก็จะมีธุรกิจพวกขายข้าว พวกไอเนี้ยพวกLINE MAN พวก Food Panda อะไรเงี้ยเห็นไหมครับ แต่ก่อนเนี่ยใครจะไปคิดครับว่าสั่ง Food Panda สั่ง LINE MAN เข้ามาที่บ้านได้เงี้ยครับ โลกมันเปลี่ยนไปเร็วครับ เพราะฉะนั้นอ่ะการเลือกงานของเราอ่ะมันจะเป็นไปได้ ก็ต่อเมื่อเราต้องเลือกงานที่มันสามารถไปได้ในอนาคต เพราะนั้นอ่ะผมไม่ได้บอกนะครับว่าการทำงานในบริษัทอ่ะมันไม่ดี คือการทำงานในบริษัทอ่ะมันก็ดีนะครับ ถ้าเกิดคุณได้เงินเดือน 30,000 40,000 50,000 เป็นแบบเป็นหัวหน้างานเป็นผู้จัดการเงี้ยดี แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นแค่พนักงานรายผลิตเนี่ยครับมันเหมาะกับการเก็บตังค์เพื่อสร้างตัวมากกว่าครับผมอยากให้คิดอย่างนี้มากกว่า เพราะว่าอย่างน้อยๆเราอยู่ในบริษัทใช่ไหมครับเราก็ยังสามารถทำงานแล้วก็เก็บเงินก่อนที่เราจะออกมาสร้างธุรกิจอะไรของตัวเองนะครับบริษัทนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญมากนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในบริษัทแล้วเราไม่เก็บเงินเนี่ยและเราอยากจะแบบว่าทำอะไรให้มันได้เงินมากขึ้นเงี้ยมันแปลกครับเพราะว่าคนเราอ่ะมันจะก้าวหน้าไปได้ มันต้องมีการแบบมีการวางแผน มีการเก็บเงินมีการอะไรอย่างเงี้ยครับผมซึ่งผมเชื่อเลยว่าหลายๆคนอ่ะเห็นคลิปแบบซื้อรถพร้อมงานได้เงินเยอะๆอะไรเงี้ยทุกคนอ่ะสนใจหมดแหละแต่ว่าคนที่จะทำได้มีน้อย อันนี้คือเรื่องในอนาคตแล้วก็แผนต่างๆนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าสมมุติลองคิดดูนะครับถ้าเกิดเราทำงานไปปุ๊บครบ6ปีรถผ่อนหมดเราก็ยังสามารถจะซื้อรถได้อีกซื้อรถได้อีกเงี้ยครับแล้วก็เอารถคันเก่าให้ลูกน้องวิ่งก็ได้เราวิ่งคันใหม่เงี้ยครับมันก็เพิ่มเป็น2คันและจาก2คันก็เป็น3เป็น4เป็น5อะไรเงี้ยครับเราก็ยังสร้างธุรกิจของเราได้และสุดท้ายเราก็อาจจะเปิดบริษัทโลจิสติกเป็นของตัวเองก็ได้ครับหรือว่าเราพอใจที่จะทำงานกับ sub เราสบายใจไม่ต้องบริหารอะไรเงี้ยมันก็ยังได้ครับผมเลยมองว่าอันเนี้ยมันเป็นข้อดีมากๆเลยครับผมก็โดยสรุปก็มีประมาณนี้ครับก็คือเลือกบริษัทที่ดีวางแผนการลงทุนให้ได้แล้วก็มองอนาคตให้ออกครับอันเนี้ยคือพื้นฐานแรกๆเลยของคนที่ต้องการจะเข้ามาทำงานด้านโลจิสติกนะครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆไหนเห็นว่าคลิปเนี้ยมันมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วก็ตอนนี้สำหรับเดือนนี้นะครับ บริษัทยิ่งใหญ่ทรานสปอร์ตเนี่ยได้โควต้ามาอีก 10 โควต้านะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยครับผมมาทำงานด้วยกันครับ ก็อยากให้เข้ามาลองนะครับ ตามที่เจ้าของบริษัทเขาได้บอกนั่นแหละครับผม แล้วยังไงเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ
I start to sail along these ocean waves. Nobody knows how to find us. It's turning out to be a perfect day. I just wanna leave our normal lives behind us. So let's get lost out here. No one else out here. Find our